ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ว้ายเธอเธอ
ว่าไงเธอ
เธอ เธอเธอดูท่อสิมันรั่ว
อ๋อ เรารู้แล้วแหละ เราซื้อมาว่าจะเปลี่ยนให้เธอแล้ว ดีน่าหมดกังวลสบายใจ ฉันซื้อมาให้เธอแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวอ่ะฉันอ่ะ จะสอนวิธีการเปลี่ยนให้เธอนะ แต่ถ้าวันไหนอ่ะจำไม่ได้ก็ไปสแกนที่หลังกล่อง
ค่ะ อ่า
มันจะมีคิว
อ๋อ
อาร์ code สอนวิธีการติดตั้งอยู่นะ
โอเคค่ะ
อ่ะ เราเริ่มถอดจากท่อนี้ก่อนเลยนะ อ่าก็หมุนตัวนี้ออกก่อน ใช้ไขควงแฉกนะ นี่นะเธอ ประเก็นจะมีสองตัว ตัวสีดำเนี่ยเอาไว้ด้านล่าง ตัวเนี้ยเอาไว้ด้านบน เอาตัวนี้ใส่เข้าไป อ่ะเธอเอาท่ออีกตัวหนึ่งมา
อ้าวท่อมันสั้นแค่นี้มันจะลงได้เหรอ
อ๋อ ท่อตัวนี้มันเป็นท่อยืดหดได้
อ๋อ
นี่ อ่า นี่เราเทสถึงรูน้ำล้นเลยนะ ดูซิว่ามันจะรั่วไหม
อ้าวน้ำไหลดีไม่มีรั่วเลยนะคะ
อ่าโอเค ไม่รั่วจ้าเรียบร้อย
ไม่มีรั่วค่ะ ใช้ได้ เยี่ยม
แค่นี้ จิบจิบ